คนน่ารักอีกแล้วนะฮะและชื่อก็น่ารักมากฮะชื่อว่าน้อง
ปิงปองค่ะ
ปิงปองนะครับนะเรียนอยู่ที่
เกิดวิทยาลัยค่ะ
เกิกวิทยาลัยนะฮะปวช
ปี3
ปี3แล้วฮะจะขึ้นปวสปวทป่ะ ยังใช่ไหมฮะเพิ่งจะขึ้นปี3ปวชนะฮะครับแล้วก็โสดด้วยตั้งใจเรียนนะฮะเรายังเป็นเด็กอยู่ขอให้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวนะวันนี้มาเจาะอะไรกับพี่ Jack Dorson
ดามหูค่ะ
ดามหูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือเคยดูคลิปพี่มาพอสมควรนะฮะแล้วก็ตัวเองก็เลยอยากจะดามหูเมื่อกี้เพิ่งเจาะไปคนหนึ่งดามเหมือนกันเขาบอกไม่เจ็บเลยนิดๆนะฮะคิดว่าเจ็บไหม
ไม่
อุ้ยยังไม่เจาะเลยเธอบอกว่าไม่กำลังใจดีมากพร้อมแล้วนะตามเธอมาครับน้อง
ปิงปองค่ะ
ปิงปองนะฮะ พร้อมแล้วนะสาวน้อยครับนะฮะน้องปิงปองนะฮะใครอยากตีปิงปองก็ต้องมาทางนี้เลยนะครับโอเคพร้อมนะครับนะฮะ ดามหูอีกคนหนึ่งครับนะฮะ ผ่อนคลายนะครับปิงปองสาวน้อยหน้าสวยครับนะฮะ นี่แหละครับพี่ Jack Dorson นะครับนะฮะโอเค เดี๋ยวก่อนนะขอไม่เป็นไรดับก่อนก็ได้ เจ็บไหมปิงปอง ต่อได้นะกล้องนะ สวยละคราวนี้นะฮะครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้น้องปิงปองดูกับพี่แจ็คนะครับนะครับแต่หูน้องปิงปองสวยครับนะ เจาะได้ตลอดแนว นิ่งมากนะฮะเด็กคนนี้ยอมรับจิตใจเธอสุดยอดเลย นะครับ โอเคนะฮะยกกระจกขึ้นดูครับนะฮะปิงปองนะครับ ไม่กลัวเลือดใช่ไหม โอเคนะฮะชอบไหม เจ็บมากไหม นิดนึงนะฮะครับนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะบอกเคล็ดลับการดูแลรักษานะเดี๋ยวพี่ขอปิดไว้ก่อนนะฮะเอายิ้มหวานให้กับกล้องพี่หน่อยบ๊ายบายครับนะฮะเธอบอกเจ็บนิดนึงครับท่านผู้ชมนะครับนะโอเคครับ